สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ วันนี้ก็พบกับออมเดิมนะคะ น้องออมเหมือนเดิมนะคะ พามาดูเจ้าภูนอนหลับ นอนอาบแดด หลับสบายไหมภู สบายเลยครับ ภูบอกสบายมากครับ ที่นอนสองชั้นด้วยนะครับ <laughs> แบบว่าที่นอนแบบนุ่มนะคะ ต้องปูสองชั้นเลย ภูบอกนอนหมดนะครับ ตอนนี้ห่มผ้าด้วย ตากแดดด้วย โอ้โห ฝรั่งน้อย ฝรั่งฝรั่งน้อยดั้งโด่งนะคะ หลับหลับหลับ นอนสบายมาก กลางคืนนี้ก็นอนกับคุณพ่อ นอนหลับแบบ หลับยาวมากนะ แต่ละครั้งที่เขานอน โอ้ย มือน้อยๆใครเนี่ย มือน้อยๆ ปากก็ห้อยนะคะ ปากก็ห้อย โอ้ย นอนห่มผ้าด้วยนะคะ วันนี้ก็อากาศดี ลม ลมเย็นสบายเลย โอ้โห ปูก็นอนหลับสบายเลย นี่ก็จะเป็นคุณแม่ คุณแม่ก็กินต้นถอนนะคะ กินต้นไม้ กินใบไม้ ชอบมาก คุณแม่ชอบต้นถอนมาก ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าต้นถอน แต่ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร น่า น่าจะต้นถอนเหมือนกันนะหนูว่า อร่อยไหมแม่ใบเฟิร์น โอ้ย อร่อยมาก ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนี่นะคะ อยู่ใกล้ๆต้นนี้นะคะ ต้นนี้ อ่า คุณพ่อก็ตัดลงมาให้กิน กินเป็นยา ลูกสองแล้ว <laughs> โครงสร้างก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาก ใหญ่กว่าลูกแรกเลย ลูกสองแล้ว อร่อยเลย แม่ใบเฟิร์น แม่ใบเฟิร์นเขาจะชอบกิน กินพวกใบไม้พวกอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนต้นนี้ต้นนี้ก็กิน ตอนท้องไอ้ ตอนท้องภูเงินต้นนี้ก็กินนะคะ ต้นนี้ก็กิน แล้วก็ต้นว่า ต้นว่าก็กินเหมือนกัน ใบว่า กินใบว่า แบบชอบ ชอบแบบใบไม้ ชอบแบบต้นไม้ที่มีใบไม้ที่เปรี้ยวๆหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ อร่อย อร่อย อร่อยเลยครับ พาไปชมน้องภูต่อ ปูนอนสบายเลย ลมก็เย็นสบายดีเลยนะ น่าจะนอนนานน่าดูเลยนะคะนี้ <laughs> หลับสบายมาก ลมก็เย็น นอนห่มผ้าด้วย รับแสงแดด รับวิตามิน ใช่ไหมภู โอ้ย แมลงวันนี่เป็นอะไรกับภูเนาะ แมลงวันนี่ ภูไม่อาบน้ำใช่ไหม ภูไม่อาบน้ำครับ แมลงวันเลย ไล่ตอม อ่ะ มีการลืมตาขึ้นมาดู อ่ะ บิดขี้เกียจแล้วครับภู โอ้ย นอนวีหูปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะคะ หูน้อยๆใครนี่ โอ้นอนอ้าปากด้วย ภูนอนอ้าปากด้วยนะคะ เห็นลิ้นภูไหมครับ ลิ้นภูสีชมพู ปากห้อย ปากห้อย อืม ขาน้อยๆใครนี่ ขาน้อยๆภู
มาละพ่อมึงให้นี่มึงที่ดีให้ ไม่เป็นไรหรอก
คุณพ่อดูสติให้
มันนี่เป็นอะไร
เอาเจ้าแล้ว
เออของข้ายาอยู่
เอาเอาคัตเตอร์บัต คัตเตอร์บัตอันนี้ไปถูตรงไหนคัตเตอร์บัต ถูถูยานะเอายาถูใส่มันสิเศร้าแล้วนี่
มันก็ทูแล้วเนี่ยมันได้ยา
มันเป็นยาเหลี่ยของสมมติว่าสเปรย์ฉีดสมม่วงเศร้าเร็ว
เออนั่นแหละ
เออยาแหละ
มันเศร้าแล้ว
อืม
โอ้เมียนบ่ลงเลยล่ะบ่
ดูคุณ
บ่ลงอาบน้ำเนาะ ที่เรียกข้างตกก็ผม ที่เรียนคนเด็ก ตกมัน
มันลงมันก็เลิกมันบ่เนี่ย
อ๋อคุณพ่อดูสะดือให้ ไม่ตื่นนะคะ นอนต่อ <laughs> ครูขี้เซามากเลย ชอบนอน กินนอนกินนอนอย่างเดียวเลยครับ คุณพ่อดูสะดือให้นะคะ แล้วก็ พี่ควานมาดูช่วยอีกท่านหนึ่งเจ้าของพ่อของน้องภูเงินนะคะ เจ้าของพายผู้สายก็มาดูสะดือด้วย อ่าห่มผ้าให้เดี๋ยวแมลงวันเข้าไปตอมสะดือหนู อ่ะบิดบิดขี้เกียจ อ๋อ เอามือใส่ปากแล้ว อ่ะมีเคี้ยวมีเคี้ยวด้วย เคี้ยวอะไรภูภูเคี้ยวอะไร โอ้โห คุณแม่คุณแม่ คุณแม่กิน กินไม้ กินใบไม้หมดแล้วก็กินกิ่งไม้ อ๋อ อร่อยไหมครับ คุณแม่ใบเฟิร์น กินไปด้วยก็จะหลับไปด้วยนั่นนี่คุณแม่ ง่วงก็นอนเลยแม่ใบเฟิร์น ง่วงก็นอนเลยครับ โอ้เคี้ยวแบบ เคี้ยวแบบอร่อยมาก <laughs> คงอร่อยมากน่าดูเลย ใช่ไหมแม่ใบเฟิร์น อร่อยมากใช่ไหม อ๋อ อย่าโยนกิ่งไม้ใส่กันเด้อ เกริ่นเกริ่นไว้ก่อน เกริ่นไว้ก่อน อ๋อ ถ้าโยนมานี่ก็สลบเลยนะนี่ <laughs> ต่อมาดูน้องภูอ้าว เอามือเล็กๆไปไว้ในปากแล้ว กลัวแมลงเข้าหรือเปล่า ป้องกันแมลงมด ไต่เข้างวง เข้ามือน้อยๆของน้อง โอ้โห วันนี้ก็บรรยากาศดีมาก โล่งทั้งวันแน่นอนเลยวันนี้ ภูก็นอนหลับแบบสบายมากเลย <laughs> อ่า มีวีหูพึบพับพึบพับ อ่า นอนหลับไหมนี่ทำไมวีหูอยู่ภู ดูเท้า เท้าข้างหลัง เท้าน้อยๆ เท้าเล็กๆของใคร โอ้โห ลมแรงมาก <laughs> ลมแรงขนาดนี้ภูยังไม่ตื่นนะคะ ภูยังไม่ตื่น เดี๋ยวตื่นต้องเอาผ้าห่มนี้ที่นอนไปผึ่งแดดไว้นะคะ ไปตากแดดไว้ ถ้าน้องภูเงินตื่น ถ้าเขาง่วงก็จะเอามาให้ภูอีก ภูนอนอีก แต่ว่ารอบนี้น่าจะนอนนะ นอนนานมาก เพราะว่าเขากินนมเสร็จแล้วเขาก็ เดินเข้ามาหาที่นอนนะคะ คุณพ่อก็ปูที่นอนไว้ นอนเลยครับ โอ้ ดูเอามือ เอามือเข้าไว้ในปากเลยค่ะ เข้าไว้ในปาก อา อร่อยไหมครับ ได้นอนเอามือเข้าปากไว้ อืม หลับหลับหลับ โอ้ หัวใจเต้นตุบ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 เลย <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงหายใจน้องภู กินก็อร่อย นอนก็สบาย ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพี่ เอฟ ซี กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ